นมัสการโดสตอนไกเซไฮสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tank World ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปอเมริกาวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถถังหลักของกองทัพบกไทยที่มีชื่อว่า T-84 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ OplotT ซึ่งเป็นรถถังที่พัฒนามาจากยูเครนและถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดของไทยในขณะนี้ T-84 OplotM เป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก T-80 ของโซเวียตโดยยูเครนได้นำมาปรับปรุงให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นจุดเด่นของมันคือการผสมผสานระหว่างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังทำให้รถถังนี้มีความคล่องตัวสูงและเหมาะสำหรับการสู้รบในทุกภูมิประเทศ ประเทศไทยได้เซ็นสัญญาสั่งซื้อ T-84 OplotM จำนวน สี่สิบเก้า คันจากประเทศยูเครนในปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพบกในการป้องกันประเทศ โดยมีการส่งมอบตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาถึงแม้จะมีความล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์ในยูเครนแต่สุดท้ายรถถังเหล่านี้ก็ถูกส่งมาครบตามสัญญา ตัวรถถัง T-84 มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตันติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนธรรมดาและกระสุนนำวิถีได้มีระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติที่สามารถบรรจุกระสุนได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรและปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรสำหรับป้องกันภัยจากทหารราบและอากาศยานไร้คนขับ หนึ่งในจุดแข็งของ OplotM คือเกราะแบบ modular ที่สามารถเพิ่มหรือลดตามภารกิจ และยังมีระบบป้องกันแบบ Active Silence ที่ช่วยตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะชนเป้าหมายได้นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนพร้อมกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์วัดระยะทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เครื่องยนต์ของ T-84 เป็นดีเซลแบบ หก ที ดี สอง กำลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นดินขรุขระนอกจากนี้ยังสามารถข้ามสิ่งกีดขวางและลุยน้ำลึกได้ทำให้มีความสามารถในการปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบ แม้ในช่วงแรกจะมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับความล่าช้าในการส่งมอบและการซ่อมบำรุงแต่หลังจากที่ไทยได้รับรถถังครบจำนวนแล้วได้มีการฝึกอบรมกำลังพลและมีการปรับใช้กับหน่วยทหารในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีลักษณะภูมิประเทศหลากหลายรถถัง OplotM ก็สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างดีเยี่ยม ในปัจจุบัน T-84 OplotM กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการพัฒนากองทัพบกไทยให้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่และยังเป็นตัวอย่างของความร่วมมือทางการทหารระหว่างไทยกับยูเครนที่ประสบความสำเร็จ และนั่นคือทั้งหมดเกี่ยวกับรถถัง T-84 OplotM ในประเทศไทยครับเพื่อนๆหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tank World ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปอเมริกาของเราไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ